เข้ามาใหม่อีกแล้วค่ะพี่ๆค่ะสำหรับคันที่อยู่ด้านข้างหนูเล็กนี้เลยนะ เป็น Honda FE 1.5 Turbo ปี 2022 รถปลดระวางหน่วยงาน คันนี้ไมล์ 40,000 โลเท่านั้น ได้สีเทาดำเปิดไฟให้เห็นกันชัดๆ แบบนี้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกอยู่ในชุดโคมเดียวกัน ป้ายแดงเสนอขาย 964,000 บาท เพชรยนต์ตัดไปเลยเหลือแค่ 710,000 เท่านั้น แล้วไมล์ 40,000นะพี่สนใจรายละเอียดคันนี้ติดตามชมเลย ให้จบคลิป สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ประจำ channel เพชรยนต์รถมือ 2 ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับหนูเล็กแน่นอนเลย จะต้องมาเจอกันกับรถเข้าใหม่นะคะสำหรับรถเข้าใหม่ที่หนูเล็กจะพามาชมกันบอกเลยว่า พี่ๆหลาย ๆ คนนะถามหากันเข้ามาเยอะนะคะ เพชรยนต์ไม่ค่อยมีเข้ามา แต่วันนี้มีเข้ามาแล้วให้เลือก 2 คันด้วยกัน แต่ว่าหนูเล็กจะเอามาให้ดูคันเดียวก่อนนะ เดี๋ยวอีกคันหนึ่งเดี๋ยวพามาชมอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก่อนดูกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ให้ด้วยนะ ตอนนี้เรามีโปรเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์นะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษ 2.39 สำหรับพี่ๆที่เครดิตดีนะ มาวันนี้พามาดูรถด้านหลังหนูเล็กนี่เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Honda นะคะ Honda FE 1.5 Turbo ปี 2022 ไมล์ 40,000 นะพี่ๆค่ะ ไมล์ 40,000 ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ รับประกันตัวรถของบริษัทเพชรยนต์ ไม่มีประวัติกับสีกอใหม่นะคะ แน่นอนสีเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้ก่อนดูรถกันย้ำอีกครั้งหนึ่งกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ มาเข้ามาดูตัวรถกันเลย อันนี้คือสภาพที่แบบว่าเพิ่งจะเข้ามาใหม่ ใหม่แบบสดๆร้อนๆขนาดว่าหนูเล็กเอามือจับตรงเนี้ย จับไม่ได้เลยนะ ร้อนสุดนะคะเพราะรถเพิ่งเข้ามาถึงร้านนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยโฉมด้านหน้าด้วยความที่มันเป็น FE นะ ดีไซน์เปลี่ยนไปค่ะ ลืมภาพจำของ FE ไปเลยเอ้ยลืมภาพจำของ FC ไปเลยนะ ตัว FE คันนี้นะคะ ปกติด้านหน้าถ้าตัว FC มันจะมีกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม แต่เขาดีไซน์ใหม่นะ ส่วนนั้นมันเปลี่ยนไปแล้ว ไฟหน้าค่ะ อันนี้เปิดไฟให้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะ ไฟผ่าหมากเราเปิดทิ้งไว้ ไฟโปรเจคเตอร์มีค่ะ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟ daytime ในชุดโคมเดียวกันเลย daytime เขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัดหมอกมีให้เรียบร้อย คันนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะพี่ นิดหน่อยอะไรที่มันมีรอย เดี๋ยวเราเก็บให้ รับรองวันรับรถไม่เห็นแน่นอนนะคะ พี่จำวันนี้ไว้เลยนะ แล้ววันพี่มารับรถพี่ดูอีกทีหนึ่งพี่ไม่เห็นรอยตรงนี้แน่นอนนะคะ มากันในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะ แม็กเนี่ยเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ได้ยางกู๊ดเยียร์ไปแล้วที่สำคัญยางปี 24 เลยนะพี่ขาได้ยางปีนี้ไปเลยโคตรคุ้มโคตรสุดเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างตัวโช้คโช้คเดิมรับประกันแน่นอนค่ะ แต่พี่อาจจะเห็นพวกฝุ่นพวกคราบเล็กน้อย เพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างนะพี่นะ อยากให้มองข้ามเรื่องนี้ไปอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูในเรื่องของตัวสีเหลี่ยมสันตัวรถ เท่าที่หนูเล็กดูคร่าวๆอาจจะต้องมีเก็บรายละเอียดบ้างนะคะแต่รถไม่มีรอยบุบลักยิ้มเลยนะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดค่ะคันนี้ใช้งานเจ้าของเดิมทนุถนอมมากๆเลยนะคะมาเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างในเรื่องของ ฝาประตูฝั่งซ้ายนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟผ่าหมากนิดนึงนะ ปึ๊บอ่ะเชิญเลยค่ะ เข้ามานะคะในเรื่องของฝาซ้ายนะคะหัวน็อตเสา A ของเราไม่มีรอยหมุนขันไขรอยขยับใดๆทั้งสิ้นสีเดิมเนียนโรงงานมาเลยนะคะเดิมเนียนโรงงานมาเลย <laughs> โรงพยาบาลนี่คือเสรีรักษ์ข้างๆบ้านเรา <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะเสา B ค่ะหัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขนะนี่น็อตไม่มีรอยขยับเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะสวยเดิมสวยใสแบบนี้แผ่นเพจเขาเป็นสติกเกอร์ก็เรียบเนียนไม่มีรอยถลอกอยู่ครบชัดเจนนะคะแผงประตูนะคะแผงประตูก็จะได้เป็นสีดำตัดกับตัวสีเบจแล้วเป็นวัสดุบุ soft หนังด้วยนะนี่ก็เป็น soft touch ด้วยนะคะตรงนี้แผงสีดำ piano black แล้วก็มือเปิดก็จะได้เป็นสีเงินนะคะคันนี้ ตัว part กระจกเนี่ยต้องให้ดูก่อนนะว่าตัว part กระจกนี่คือ part เดิมนะคะ part เดิมทั้ง4บานนะนี่ก็ part เดิมอ่ะเปิดดูฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้ในเรื่องของโครงสร้างฝาประตูฝั่งซ้ายฝั่งผู้โดยสารเช่นกันค่ะหัวน็อตไม่มี รอยหมุนขันไขเลยสภาพสวยเดิมโรงงานมากๆจุด QC อยู่ชัดเจนแผงประตูไม่มีริ้วรอยถ้าไม่รวมในเรื่องของค่าความสกปรกหนูเล็กบอกเลยว่าคันนี้สวยจึงสวยจริงนะคะด้านหลังค่ะ ไฟท้ายสวยใสไม่มีรอยแตกร้าวนะเป็นไฟแบบ LED นะคะแล้วก็เปลี่ยนโฉมและจาก FC นะคะไฟก็จะไม่ได้ตัว C ไฟก็จะดีไซน์ใหม่เป็นแบบยาวๆแบบนี้ตัว H อยู่ตรงกลางค่ะนี่ VTEC Turbo นะคะบ่งบอกเลยคันนี้ 1.5 Turbo แน่นอนประหยัดน้ำมันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหลังค่ะนะนี่ไล่ให้ดูนะคะคันนี้รับประกันค่ะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับสีกอใหม่ไม่มีแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดฉีกขาดพี่ๆสามารถตรวจสอบเล่นกับทางเพชรยนต์ได้เลยนี่จะเปิดที่จะเปิดจะแงะให้ดูนี่ไม่ใช่อะไรนะให้ดูหัวน็อตนะคะน็อตไม่มีหมุนขันไขค่ะโคมไฟชุดเดิมจากโรงงานมานะจ๊ะพี่ๆขานี่ไล่ดูฝาประตูฝากระโปรงทีละจุดนะจุดนี้ยังมี QC นะคะนี่ สวยงามนะรถใช้งานมาน้อยมากๆเลยพี่ๆขาใช้งานมาแค่2ปีใช้ไป 40,000 โลก็เท่ากับว่าใช้ปีละ 20,000 โลคือเรื่องปกติเลยของตัวรถนะคะ ยางอะไรอ๋อไอเราก็นึกว่าอะไรอะไรนะยางอะไหล่ลืมให้ดูขอโทษทีมา เดี๋ยวให้ดูช่องสัมภาระก่อน ช่องสัมภาระคือกว้างมากๆนะเก็บกระเป๋าเดินทางได้คือจุหลายใบเลยทีเดียวนะลูกค้าขา ยางอะไหล่มีให้อยู่แล้วนะยางอะไหล่ครบพร้อมเครื่องมือแม่แรงถ้าเกิดพี่ไปเกิดอุบัติเหตุล้อหลุดล้อรั่วตามทางนะคะพี่สามารถงัดยางอะไหล่มาใช้ได้เลยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไม่เป็น <coughs> มีไว้ไม่เกิดประโยชน์พี่โทรหานะคะโทรหาเดี๋ยวหนูจะแถมบริการฉุกเฉินไปให้พี่ค่ะบริการฉุกเฉินนี้จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือพี่ไม่ว่าพี่จะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนหนูมีบริการฉุกเฉินไปให้พี่76 จังหวัดเพราะฉะนั้นถ้าพี่จะไปยางรั่วยางแตกที่จังหวัดไหนก็ได้ค่ะเชียงใหม่เชียงรายยะลาภูเก็ตพี่โทรหาบริการฉุกเฉินที่หนูแถมให้เลยเขาเข้าช่วยเหลือพี่แน่นอนนะคะตัวยางเนี่ยเราให้ไปปี 24 4 เส้นนะพี่นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นข้างหน้าเป็น24ตัวอื่นมันเป็น22 23หรือเปล่าไม่ใช่นะ24 4 เส้นเลยนะคะพี่ขาวันรับรถมาดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าโดนเซลล์แกงหรือเปล่านะไม่แกงแน่นอนนะคะอ่ะด้านในค่ะตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้คาดวงคาด belt มีให้พร้อมหมอนรองหัวจะมีให้2ตำแหน่งด้วยกันคันนี้นะคะตัวเบาะไม่มีลักษณะชำรุดฉีกขาดอันนี้สภาพรถเรายังไม่ได้มีการปรับสภาพแต่อย่างใดแต่เท่าที่ดูรอบๆเนี่ยเหมือนกับว่าด้านหลังแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยมีที่พักแขนมีที่ใส่แก้วน้ำให้นะพี่ๆขาแล้ว legroom ไอ headroom ค่อนข้างที่จะสูงโปร่งมากๆเลยแล้วหลังคาสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันเจิมเลยนะคะสภาพนี้บอกเลยว่าให้ไปเลยเกรด A นะคะก่อนที่จะปรับสภาพก็ให้ A แล้วนะถ้าปรับสภาพนี่คือต้องให้ A บวกบวกแล้วแหละนะคะ Headroom ก็ไกลค่ะยื่นขาออกไปได้ไกลหรือจะเป็นในเรื่องของ แผงประตูฝั่งขวาของผู้โดยสารหัวน็อตนี่นะ QC ยังอยู่ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะสภาพนี้สวยเดิมแล้วได้ฟิล์มลามิน่าไปด้วยนะพี่ๆค่ะเพราะฉะนั้นขอร้องแหละรับรถคันนี้อย่ามาบอกว่าขอฟิล์มแถมได้ไหมขออนุญาตไม่แถมเพราะว่าพี่ได้ฟิล์มลามิน่าไปแล้วแล้วเพิ่งติดมา2 ปีนะพี่นะฟิล์มอยู่ได้เป็น10 ปีนะคะ มาถึงในฝั่งของ ฝาประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะฝั่งคนขับก็จะได้เริ่มตรงไหนดีเริ่มแผงประตูก่อนเลยแผงประตูเขาก็จะเป็นวัสดุบุซอฟหนังนะสีเบจจริงๆมันคือสีเบจนะเดี๋ยวหนูทำความสะอาดให้พี่ไม่ต้องห่วงเจ้าของเดิมเขาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเท่าไหร่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพชรยนต์จัดให้นะคะกระจกไฟฟ้าปรับได้2บานนะคะฝั่งนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่จะปรับตัวระดับของกระจกหูช้างพี่ก็ปรับตรงนี้ได้เลยมือเปิดได้เป็นโครเมียมทั้งอันค่ะแล้วเปิดฝาท้ายจะอยู่ด้านนี้นะเดี๋ยวไปคำหาข้างล่างหาไม่เจอมันอยู่ตรงนี้นะพี่ขาจุดมันอาจจะเล็กนิดนึงเวลาปิดไฟมืดๆไม่เห็นพี่คำไปเหอะลูดๆไปเหอะเดี๋ยวก็เจอนะที่ใส่แก้วน้ำมีให้ค่ะแล้วก็ โครงสร้างฝั่งประตูด้านขวาฝั่งคนขับ อันนี้สำคัญเลยนะสำคัญเลยว่าเดิมหรือไม่เดิมนะ ไปโดนเบียดมาไหมไปโดนเปลี่ยนฝามาไหมนะคะ ไปโดนชนจากด้านข้างไหมไม่มีแน่นอนนะคะ อันนี้คือให้ลูกค้าไล่ดูเลยนะสติกเกอร์ต่างๆใดๆเอ่ยคือติดมาแน่นๆเดิมๆไม่มีรอยถลอกนะคะ เสาบงเสาบีเนี่ยแล้วสีก็คือเรียบเนียนไปกับตัวรถเลยค่ะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจปรับเลื่อนเองแบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มนะคะ เป็นตัวเริ่ม ในเรื่องของออปชันอาจจะไม่ได้สูงเหมือนตัวท็อป แต่ถามว่าไม่ได้แย่นะพี่นะ มันเหมาะกับการใช้งานแล้วขับไปเนี่ยก็คือราสีเหมือนกันเลยนะ ดูดีมีสไตล์พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะคันนี้ ฟังก์ชันให้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็เชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay ได้ด้วย ทำไงจ๊ะ ต้องสตาร์ทอยู่แล้วนะคะ มา จัดไป คันนี้หนูเล็กลืมบอกไปนะว่า Civic ตัวนี้อ้าวขยับยังไงอ่ะขามันสั้นนะพี่นะ กุญแจนะคะ เขาจะสามารถสตาร์ทรถเวลาพี่ไปรับประทานอาหารด้านนอก แล้วพี่รู้สึกว่าร้อนจังเลยอ่ะ ถ้าจะต้องเดินมาสตาร์ทรถด้วยตัวเองที่รถมันก็คงจะร้อนเกินไป กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะพี่นะ ไม่เกิน 5 นาทีรถสตาร์ทติดให้แอร์มันเย็นฉ่ำก่อนแล้วพี่ค่อยเดินเข้ามาที่รถนะจ๊ะพี่จ๋า มาดูในเรื่องของ เลขไมล์ดีกว่า อยากโชว์นะ นี่สตาร์ทรถง่ายมากค่ะ ติดชึ่งติดชึ่งเลย เหยียบทีเดียวติดเลยนะคะ หน้าจอ MID แสดงผลตัวรถสถานะตอนนี้เปิดอยู่ฝั่งหนึ่งนะคะ เลขไมล์อยู่ที่แต่นั้น 400,000เอ้ย ผิดแล้ว 40,311 กิโล โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ไม่ 40,031 กิโล
40,031 กิโล เมื่อกี้ฉันพูดผิดเหรอ
อืม อือฮึ
ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ณวันนี้วันที่ 9 เอ้ย วันนี้วันที่ 10 แล้ว 40,031 กิโลเท่านั้นนะคะ พี่ขาพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 2 ฝั่งแบบนี้เลย เซตค่าระบบตรงนี้มันมีการออกนอกเลนให้ด้วยนะ มันมีออปชันหลาย ๆ อย่างที่เยอะมาก ๆ พี่ต้องลองหัดเล่นหัดใช้ดูนะคะ อันนี้หนูเล็กให้ดูในเรื่องของสภาพตัวรถโครงสร้างรถ แล้วก็รายละเอียดตัวรถต่าง ๆ แต่ถ้าในเรื่องออปชันถ้าพี่จะไปเล่นนะคะ พี่สามารถเล่นได้เลย เนี่ยมีสั่งการด้วยเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ Apple CarPlay มีให้ แล้วหน้าจอวิทยุเขาก็สามารถทัชสกรีนได้ หรือถ้าเกิดทัชสกรีนไม่ถนัดพี่ก็จะกดปุ่มเอาก็ได้นะ เอาเรดิโอไปก่อนเลยอันดับแรก
และทันทีที่ขบวนรถแห่ชุดเครื่องเสียง
รถแห่ก็มานะคะ นี่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เพลงเราเปิดได้ไหม
ก็ได้บินลงมาต่อยผู้ร่วมงานจนได้รับบาดเจ็บ
ให้ฟังในเรื่องของระดับเสียงนะคะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ดับ
บอกเลยว่าเสียงนี่คือโอเคมากๆเลยนะ เสียงดี แอร์เย็นนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ มีที่เชื่อมต่อ USB นะคะ มีสายชาร์จ สายปลั๊กไฟ 120 โวลต์ มีที่กะวางแก้วน้ำให้ โอ้โห แก้วเยติก็ใส่ได้ บอกเลย คันนี้ตอบโจทย์นะ แก้วเยติก็ใส่ได้ ไม่ต้องเป็นแก้วกาแฟเล็กๆนะพี่ขา ตัว ตัวเกียร์นะ เป็นเกียร์ออโต้แบบถุงนะ สามารถเปลี่ยนโหมดจะไปใช้ S โหมด L โหมดใช้ได้หมดเลย มีระบบประหยัดน้ำมันให้ เบรกไฟฟ้ามีให้ เบรกโฮมมีให้นะคะสำหรับคันนี้ กระจกอาจจะไม่ได้ตัดแสงไฟฟ้าไปไม่เป็นไรไม่จำเป็นนะ เราตัดเองของเราก็ได้นะคะ ขยับเอานะ ในส่วนของม่านบังแดดเขาก็ให้กระจกมา สองฝั่งเลยนะสาวๆจ๋าได้กระจกสองฝั่งคันนี้ หนูเล็กรู้สึกว่าจะวิ่งได้อยู่ที่117แรงม้าเลยเหรอมันได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรออันนี้หนูเล็กไม่แน่ใจนะหนูเล็กน่าจะอ่านมาไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือไม่นะคะแต่แอร์แบ็กเนี่ยให้ความปลอดภัยไปเลย7ใบนะคะแอร์แบ็ก7ใบและได้ ทำอะไรจ๊ะ เปิดอะไรคุณจะกดอะไรคะเราจะเปิดฝากระโปรงตรงนั้นมันเปิดท้ายค่ะฝากระโปรงอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวหาฝากระโปรงนี่ฝากระโปรงอยู่นี่นะคะ เป็นการรีวิวที่แบบว่าเรียวสุดๆไปเลยนะพี่ๆค่ะ รถมันเข้าใหม่แล้วสเปคนี้ไม่ค่อยมีเข้ามานะหนูเล็กก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเงอะเงอะเงอะนิดนึงเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาจริงๆเป็นตัว FE นะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ อ่ะอันนี้เครื่องเราไม่ได้ดับนะก็จะสตาร์ทให้ฟังเสียงกันไปเลยแล้วก็เปิดแอร์ฉ่ำๆให้ฟังเสียงพัดลมกันไปเลยลูกค้าก็ไปแยกส่วนเอานะว่าเสียงไหนเสียงแอร์เสียงไหนเสียงเครื่องเดี๋ยวปิดเสียงแอร์ดีกว่าไหมจะได้ฟังเสียงเครื่องชัดๆสักครู่เดียวนะจ๊ะลูกค้าขา สักครู่เดียวนะ อ่ะ ปิดยัง ปิดยังไม่รู้นะคะน่าจะปิดแล้วแหละ อ่ะตัวเครื่องคันนี้เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีแต่เป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลในการขับขี่เลยค่ะไม่แพ้ 1,800 แน่นอนขับได้ นิ่งขับได้ไวนะคะทำความเร็วได้ดีมากๆเลยแล้วด้วย Honda Civic นะมันเป็นตัวที่ช่วงล่างค่อนข้างที่จะดีแข็งแรงนะคะวิ่งไปไกลๆสบายมากค่ะเพื่อนขับเอาติดไปยันไหนแล้วเราก็คือแซงได้เลยนะคะคันนี้ได้เป็นตัว4สูบนะพี่ๆขาได้เป็นตัว4สูบรองรับน้ำมันได้สูงสุดที่ E85 นะจ๊ะสำหรับตัวคันนี้ให้ดูในเรื่องของสภาพโครงสร้างรถก่อนอันนี้คือเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเบ้าชงเบ้าโชคคือใหม่มากไม่มีสนิมนะเม็ดองเม็ดอาร์คือชัดเจนเลยนะคะหัวน็อตไม่มีหมุนขันไข QC ยังแอบอยู่ตรงนี้อยู่เลยค่ะโคมไฟก็ไม่มีแตกหักสภาพเดิมสวยแบบนี้นะคะนี่สติกเกอร์อยู่ครบชัดเจนนะน็อตทีละตัวทีละตัวเพียงแค่ว่ามันไม่ได้ล้างมันมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยพี่อย่าไปซีเรียสมันมาเดี๋ยวมันล้างแล้วมันก็จะสวยเหมือนเดิมนะคะตัวฝากระโปรงเดิมแท้ค่ะหัวน็อตไม่มีหมุนขันไขค่ะรอยเม็ดอาร์คนี่คือรูกลมบล็อกนะไม่มีสีมาทำให้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะสมมาตรของตัวรูเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปนะคะนี่สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ใหม่ๆยังอยู่ใช้งานได้อีกยาวนะคะคันนี้ถ้าใครสนใจอยากได้ตัว Honda Civic นะ FE ปี 2022 นะคะไมล์ 40,000 โลย้ำเลยนะไมล์ 40,000 โลป้ายแดง 960,000 นะคะคันนี้เหลือ 710,000 มันหายไป 200,000 กว่าบาทเพราะฉะนั้น ตอบโจทย์แน่นอนถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะคะอย่าไปซีเรียสว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นเพราะออปชั่นมันล้นมันครบให้พี่ได้ใช้งานแล้วสนใจแคปหน้าจอติดต่อเข้ามาหรือจะแอดเข้ามาก็ได้ที่ ID ด้านล่างนี้เราแจ้งว่าดูคลิปวิดีโอหนูเล็กมาให้หนูเล็กดูแลบอกเลยของแถมจัดเต็มแน่นอนดอกเบี้ยที่ให้ไป 2.39 ยอดจัดที่ให้ไปเต็มๆล้นๆหนูเล็กบอกเลยว่าซื้อรถกับหนูเล็กมีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมครั้งหน้ามีรถใหม่มานำเสนอแน่นอนสำหรับวันนี้หนูเล็กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ